มีนักท่องเที่ยวชาวเกาหลีนะคะ ไปเที่ยวที่กัมพูชา เขาบอกว่ารอบนี้เขาจะลองไปเที่ยวกรุงพนมเปญดู หลังจากมีข่าวไม่ค่อยดีนัก ว่ากันว่าขนาดคนในพื้นที่ยังแนะนำว่ามาเที่ยวกัมพูชาจะต้องระมัดระวังตัว โดยเฉพาะคนเกาหลี เขาบอกว่าเขาไปถึงสนามบินในกรุงพนมเปญตอนรุ่งสาง คนกัมพูชาทุกคนที่เจอเขาบอกว่าให้ระวังตัวนิดนึง เขาบอกก็เลยรู้สึกว่าการมาเที่ยวครั้งนี้ประหม่าเล็กน้อย หลังจากมาถึงสนามบินกัมพูชาใช้เวลาออกวีซ่าประมาณ สามสิบ นาที ซึ่งเขาได้มีการบรรยายนะคะ ว่าระหว่างที่ดำเนินการขอวีซ่าก็ไม่ได้มีเงื่อนไขอะไรเป็นพิเศษ และเคยได้ยินข่าวลือว่าคนกัมพูชาชอบฉ้อโกงนักท่องเที่ยว แต่สำหรับเขาไม่มีใครเรียกร้องอะไรเลย และก็ดำเนินการออกวีซ่าได้รวดเร็วมากหลังจากนั้นก็ได้เข้าพักที่โรงแรมค่ะ เขาบอกว่าโรงแรมที่เขาเข้าพักก็ไม่ได้สกปรกอะไรขนาดนั้น เหมือนกับที่เคยเห็นรีวิว แต่ว่าสำหรับวิวนอกโรงแรมก็ดูและไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ในความคิดของเขา ถ้าเกิดว่าให้ตอบว่าในกรุงพนมเปญนี้อันตรายไหม เขาบอกว่าคิดว่าแล้วแต่โซนมากกว่า แต่ก็ต้องลองดูนะ คือเนี่ยเวลาเดินไปไหนมาไหนก็ต้องคอยระวังกระเป๋า แล้วก็มีคนบอกมาว่าให้ระวังกล้อง ระวังมือถือ เวลาไปนั่งตรงไหน ถ้าเป็นไปได้อย่าวางกระเป๋าเอาไว้ข้างตัว ให้ถือเอาไว้ติดตัวตลอดเวลา ใครเดินทางมาที่นี่ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพแล้วกันนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นการเดินทางที่ค่อนข้างเสี่ยง แต่วันนี้เขามาเที่ยวกัมพูชาคนเดียว อยู่ในกรุงพนมเปญ บรรยากาศขณะเดินเล่นก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนัก ในกรุงพนมเปญใช้สกุลเงินได้ทั้งสกุลเงินเรียวที่เป็นเงินท้องถิ่นของกัมพูชา แล้วก็ใช้เงินดอลลาร์ได้ด้วย เขาบอกว่าตอนนี้เงินดอลลาร์นั้นแข็ง เพราะฉะนั้นถ้าใครถือเงินดอลลาร์มาซื้อของในกัมพูชาแล้วก็ร้านค้าต่างๆก็ยินดีต้อนรับเลยแหละ เขาบอกว่าวันนี้ที่เขามาเที่ยวเขาจะลองพิสูจน์ดู เพราะว่าเคยมีคนบอกว่ามาเที่ยวกัมพูชาแล้ว บางคนก็โดนล้วงกระเป๋า บางคนก็บอกว่าโดนฉ้อโกงเงินจากการแลกเปลี่ยนค่าเงิน บางคนก็บอกว่าเดินไปเวลาซื้อของระวังจะโดนหลอก ซึ่งว่ากันว่าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องที่น่าอับอายจริงๆ เขาบอกว่าคืนนี้เขาจะลองหาอะไรดื่มในกรุงพนมเปญที่เป็นเมืองหลวงของกัมพูชาซะหน่อย ดูซิว่าในเมืองนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง อืม เขาบอกว่าระหว่างที่เขาเดินอยู่ แล้วก็นั่งกินข้าว ได้มีคนมาเตือนเขาว่าระหว่างอยู่ในกรุงพนมเปญ เวลานั่งตามร้านอาหารในยามค่ำคืน หากเจอคนจีนแล้วก็ให้พยายามอยู่ห่างๆนะ ระมัดระวังตัวนิดหนึ่ง บางคนก็มาบอกว่าให้ระวังการท่องเที่ยวในกัมพูชา น่าตื่นเต้นนะ แค่เริ่มต้นคิดก็ตื่นเต้นแล้วแหละ แต่ในความคิดของเขา ถ้าเกิดไม่มีอะไรรุนแรง ก็น่าจะไม่เป็นไร ขอให้การเดินทางครั้งนี้เป็นการเดินทางที่มีความสุขละกัน โดยการมาเที่ยวครั้งนี้นะคะ ชาวเกาหลีได้พักโรงแรมระดับสามดาว ก็บอกราคานี้ถือว่าไม่แพงเลย ห้องก็ไม่ได้เก่ามาก ดูสมเหตุสมผลอยู่นะ กัมพูชานั้นเปลี่ยนแปลงไปมากเลย โดยเฉพาะในกรุงพนมเปญ ได้ข่าวว่ามีทุนจีนเข้ามาเยอะ ได้มาเห็นกับตาก็คราวนี้แหละ ก่อนหน้านี้เคยไปลาว ตอนนี้ลองมาเที่ยวกัมพูชาดูว่าความรู้สึกจะแตกต่างกันไหม เขาบอกว่าตอนนี้กัมพูชาแตกต่างไปจากเมื่อก่อน หากเปรียบเทียบเคยดูเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว แทบจะไม่มีเค้าโครงเดิมเหลือเลย เปลี่ยนไปมากๆจริงๆ เขาบอกว่าก่อนจะเดินทางมาที่นี่ เคยมีเพื่อนของเขาเดินทางมาเที่ยวกัมพูชา เขาบอกว่าตอนกลางคืนก็ไม่ได้รู้สึกอันตรายมากมายขนาดนั้น เพื่อนของเขาเคยเดินทางไปแล้วมากกว่า หนึ่งร้อย ประเทศทั่วโลก แล้วก็ได้แชร์ความรู้สึกแล้วก็ประสบการณ์ให้ฟัง กัมพูชานั้นจริงๆและสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าราคาอาหารก็ไม่ได้แพงมากนัก ตอนกลางคืนก็มีผู้คนรวมถึงคนท้องถิ่น แล้วก็นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เดินอยู่ที่ท้องถนน ซึ่งก็ไม่ได้น่ากลัวแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยวเท่าไหร่ นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่เจอกันก็มานั่งพูดคุยแชร์ความคิดเห็นแลกเปลี่ยนกัน ผู้คนท้องถิ่นในกรุงพนมเปญส่วนใหญ่ก็ดูเรียบง่ายดีนะ แล้วก็คนที่นี่โดยมากพูดภาษาอังกฤษได้เลย ใครพูดภาษาอังกฤษได้ ถ้ามาเที่ยวกรุงพนมเปญแล้วก็ถือว่าสบายในระดับหนึ่ง เขาเคยไปที่ที่หนึ่ง แต่ว่าต้องการความช่วยเหลือ ก็เลยไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี กลัวว่าตอนแรกพูดภาษาอังกฤษไปแล้วจะไม่มีใครตอบ แต่ที่ไหนได้ ถือว่าโอเคเลย พูดภาษาอังกฤษแล้ว ทุกคนก็สามารถช่วยเหลือเราได้ ที่สำคัญการมาอยู่ในกรุงพนมเปญ ที่นี่แสงไฟค่อนข้างสว่างไสว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวอะไรมาก แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือถ้าเกิดไปตามร้านตอนกลางคืน ที่เป็นร้านที่เป็นแหล่งแสงสีเสียงแล้วก็ให้ระมัดระวังตัวเองเอาไว้ให้ดีนะ ถึงแม้ว่าจะดูเหมือนกับว่าไม่อันตรายก็ตามแหละ อย่างน้อยตามสวนสาธารณะ หรือตามร้านกาแฟริมทางก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ โดยเขาบอกว่าระหว่างที่เขานั่งอยู่ที่ร้านอาหารริมทางนะคะ ในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นร้านที่มีแสงสีเสียงในระดับหนึ่งแหละ ระหว่างนั้นก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีความขัดแย้งอะไรสักอย่าง แต่ว่าไม่อยากจะไปสนใจในจุดตรงนั้นเนาะ เพราะว่าไม่ใช่เรื่องของเขา เขาก็เลยบอกว่าเขาขอนั่งจิบเครื่องดื่มของเขาไปแบบนี้ละกัน ขอแบบสบายๆ โอเคแหละ วันนี้แค่ฉันปลอดภัย ฉันก็รู้สึกว่าการมาเที่ยวกรุงพนมเปญครั้งนี้ ฉันประสบความสำเร็จละ แล้วก็ที่มีข่าวลือกันว่ามีการฉ้อโกงอะไรต่างๆนานา โชคดีเหลือเกินที่เขาไม่ได้ประสบพบเจอกับตัวเองในรอบนี้ โดยมีหลายคนเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นนะคะ ว่าจะไปกรุงพนมเปญเหมือนกัน จะไปสัปดาห์หน้านี่แหละ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยไปเที่ยวกรุงพนมเปญ สามวันสองคืน แล้วก็เคยเข้าไปแวะนวดร้านหนึ่ง โชคดีนะที่รอดมาได้ เพราะว่าเหมือนมีคนหนึ่งพยายามจะขูดรีดเงินเขาอยู่ บางคอมเมนต์ก็บอกโอ้โห คุณเสียค่าบริการจากสนามบินถึงโรงแรม ค่ารถ เก้า ดอลลาร์เลยเหรอ แล้วก็ต้องใช้เวลารอตั้ง สอง ชั่วโมง ค่าโดยสารไปกลับต้องเสียเพิ่มอีก ห้า ดอลลาร์ ฉันรู้สึกว่าแพงเกินไปนะ แต่ว่าการไปเที่ยวกรุงพนมเปญในกัมพูชา สถานที่ก็สวยดีแหละ ขอให้มีความสุขกับการเที่ยวในครั้งนี้ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยมาอยู่กรุงพนมเปญได้ปีหนึ่ง ผู้คนส่วนใหญ่ที่นี่ก็ดูเรียบง่ายดี ในกรุงพนมเปญนี้คนเยอะ ไม่ต้องกลัวอันตรายมากหรอก บางคอมเมนต์ก็บอกโอ้โห รอบนี้มาเที่ยวกัมพูชาเลยเหรอ ฉันก็เคยไปเที่ยวกัมพูชานะ แต่ว่าแพงกว่าไปเที่ยวเวียดนามซะอีก ฉันเคยไปเที่ยวเวียดนามเพื่อไม่นานมานี้ แต่ว่าหากเปรียบเทียบนะ ฉันรู้สึกว่าประเทศไทยคุ้มค่าที่สุดเลย นั่งร้านข้างทาง จิบเครื่องดื่มแบบนี้แหละ ในร้านอาหารที่มีแสงสีเสียง ฉันรู้สึกว่าคุ้มเงิน แล้วก็อร่อยด้วย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยไปเที่ยวกัมพูชา ฉันกินบะหมี่ที่ตลาด หลังจากนั้นไม่เกิน สามสิบ นาที ฉันท้องเสีย บางคอมเมนต์ก็บอกฉันเป็นคนเกาหลีเหมือนกัน ฉันเคยไปเที่ยวกัมพูชา แต่ว่าไปแป๊บเดียว ตอนนี้ฉันมาอยู่กรุงเทพได้หนึ่งปีแล้ว ที่กรุงเทพฉันแนะนำให้คุณมาเที่ยวนะ ที่นี่มีความสุขมากๆ โดยเฉพาะในกรุงเทพมีที่เที่ยวเยอะแยะเลย แล้วก็มีบางคนมาคอมเมนต์นะคะ ว่าถามจริงๆเถอะ คุณมาเที่ยวในครั้งนี้ ตกลงคุณปลอดภัยหรือเปล่า โดยเจ้าของคลิปก็ได้มาตอบนะคะ ว่าก็อย่างที่คุณเห็นนี่แหละ ฉันก็พยายามรักษาความปลอดภัยของตัวเองเหมือนกัน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าขอเตือนเรื่องเกี่ยวกับสุขอนามัยสำหรับคนเกาหลีนะ เวลาไปเที่ยวกัมพูชา ถ้าเกิดหลีกเลี่ยงได้ ควรจะเลือกรับประทานอาหารตามร้านข้างทาง รวมถึงเครื่องดื่มในร้านที่ดูดี อย่าลืมล้างผักนะ เครื่องดื่มก็ให้กินเครื่องดื่มที่ร้อนๆ หรือว่าไปนั่งตามร้านสตาร์บัค หรือว่าร้านที่เชื่อถือได้ ฉันเคยป่วยหลังจากกินอาหารข้างทาง เพราะว่าราคาถูก แต่หลังจากนั้นประมาณ สาม วัน อาการปวดท้องของฉันหนักมาก เหมือนกับว่าฉันจะมีอาการลำไส้อักเสบ ท้องไส้นั้นปั่นป่วนไปหมด ทรมานมากเลย บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันเคยไปเที่ยวกัมพูชาครั้งหนึ่ง ฉันขอครั้งเดียวนะ บอกเลยว่านั่นคือการเดินทางที่อันตรายที่สุดในชีวิตฉันแล้ว ทั้งอันตราย ค่าแท็กซี่ก็แพงมาก ที่พักก็มีราคาแพง ไม่ประทับใจเลยจริงๆ บางคอมเมนต์ก็บอกว่าฉันขอแนะนำนะ การเดินทางจากสนามบินไปกรุงพนมเปญ คุณโดนเรียกเก็บเงิน สิบ ดอลลาร์ นั่นถือว่าแพงมากๆเลยนะ แนะนำให้เรียก Grab ที่สนามบิน อย่าไปเรียกตุ๊กๆนะ แค่สี่เหรียญเท่านั้นแหละ โดยเจ้าของคลิปก็เข้ามาตอบนะคะ ว่าใช่สิ เสียดายจังผมเพิ่งรู้ทีหลัง ไม่อย่างนั้นแล้วก็จะได้เรียก Grab ตั้งแต่แรก เสียดายเงินมากเลย